ไป
เฮ้ยรถใครอ่ะ เฟียวจัด <coughs>
แล้วบอลไงบอลเล่นอ่ะไปเล่นกอรี่มาเหรอ
ใช่ครับพี่ไปรันกับน้องๆเนี่ยแหละครับไปกับพวกเปียกเบลแล้วก็
อืม
อ่าไอจินไอโฮปบุ๊กครับหลายคนเลยครับพี่เกตพวกเราก็ไป
อืมอืมดีอะ
เล่นที่นู่นรอกันแบบว่าไม่มีอะไรทำอ่ะพี่เกตใช่ ไปรันน็อตเชง
เดี๋ยวรอเดี๋ยวไม่มีอะไรก็พี่คุยกับบอลแล้วเดี๋ยวไป
ครับพี่ รับทราบแล้วครับอันนั้น
เดี๋ยวจะไป ไม่ใช่ไม่ใช่บอลนี้แต่หมายถึงว่าไอ้บอลนั้นใช่พี่จะไปน่ะเดี๋ยวกลับจากบิ๊กม
เอาอ๋อ
u เทนเดี๋ยวน่าจะมีไปตี พวกเราไปตีกันกับ แอล เค
เยส
แต่เอาพวกเราสี่สิบคนไปนะเซ็นเราไป
ครับพี่ โห ได้ลั่นอ่ะได้ลั่นอ่ะมีอะไรมันๆแน่นอน
อืมเดี๋ยวจะเอาเดิมพัน OC ด้วยเนี่ย
เอาดีพี่
ใช่เอาให้ลั่นเลย
เยส เยี่ย
พี่บอกกับบอลมาละเดี๋ยวพี่จะ
ครับพี่ครับ
พี่จะเดี๋ยวจะเข้าเมืองไปไปคุยกับ แอล เค อีกทีหนึง
โอเคครับพี่
อืมเอาแบบนู้นดีกว่าให้แบบคนดูได้ดูแบบสนุกสนุกไม่ดราม่าไม่เนี่ยเอามันมันเซตเราหาตี
ใช่ใช่ใช่
เซตเราแม่งหาไปลงประเทศแบบ เป็นเป็นกิจกรรมยังได้อะ
ใช่ครับพี่ใช่ใช่ เขาบอกสวยตีเสร็จเที่ยวต่อฮะ <coughs> พี่เกตไปบิ๊กมา u เทนก็นั่นแหละพี่ค่อยค่อยค่อยขับรถปลอดภัยนะครับผม เล่นเที่ยวๆ
โอเค
บอลไม่ไปเหรอน้อง
แต่ ผมติดงานครับพี่โตเกียวผมติดพา
เคยไปไหมเคยไปไหม
อ่าเหมือนจะเคยไปรอบหนึ่งครับแต่ว่าคนเยอะมากอะ
วันที่วันที่วันที่แปดไงมาดิ
วันที่แปด
ยังอยู่นะยังอยู่นะวันที่แปดอ่ะ
ต้อง ต้องนั่งเครื่องไปวะ
พี่กลับวันที่เก้ากันเลยกลับ
โอ้โหกลับวันที่เก้านะ
แต่ว่าไปเจอพี่
บอกให้
ไปเจอพี่ไปเจอพี่เกตปีใหม่ได้ไหมครับปีใหม่ปีใหม่ ค่อยไปนั่งดื่มกัน
พี่
เผื่อผมเอารถไปทำด้วยครับพี่ใช่
ถ้าเจอปีใหม่เตงชวนบอลไปนู่นเลยไหมล่ะช่วงกุมภาเตง
ไปไหนครับ ไปไหนครับพี่
เออ
ช่วงช่วงช่วงโรงเรียนปิดเทอมอ่ะพี่เกตผมจะว่าง
ไปปะ ช่วง ช่วงช่วงช่วงกุมภาว่ะกุมภาปะโรงเรียนปิดเทอมกุมภากุมภาปิดเทอมยัง
อา
มี่นา
ช่วงมีนาเมษาครับพี่ถ้าปิดเทอมใช่ สงกรานต์แถวแถวสงกรานต์
กุมภา กุมภาพวกพี่จะไปญี่ปุ่นกัน
อุ้ย
แต่ไอบอสมันก็จะไปด้วย
ไปไหมไปไหม
พวกมอสพวกอะไรเงี้ยไปกัน
อุ้ยน่าสนใจว่ะผมอยากไปว่ะพี่
ไปดิจะไปเที่ยวกันเองอะไรเงี้ยไปแบบไม่ใช่ทัวร์นะเราไป
เชี่ย
ไปแบบ
ไปเดินทางกันเองอ่ะ
เออเดินทาง
ครับพี่
วางแผน
กันเอง
ครับพี่
กันเองอ่ะ
อืมไอ้มีตอนนี้ก็มีบอสป่ะก็มีบอสไปบอสมันจะไปด้วยไอ้ภูมิด้วยไอ้ภูมิก็จะไป
พูดแต่ ปกติผมไปแต่กับครอบครัวไปกับแฟนอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปกับแบบว่าเพื่อนๆพี่ๆน่าจะสนุกจัดอะอยากไปว่ะพี่
เออพี่ก็ไม่เคยไปแบบพวกแบบเพื่อนน้องๆอะไรเงี้ยไปหา
เคยไปแต่ครอบครัวไงพี่เก
ใช่ไหมครับเหมือนกันเลยครับพี่ใช่
อืม ไปแบบเราก็ไปหาเอาตัวรอดกันในญี่ปุ่น
เฮ้ยสนุกนะพี่ผมบอกเลย
เออ
ญี่ปุ่น
ไปบ้าไปบ้าไปได้เหรอมั้ง
ไปได้ครับพี่ไปได้ครับ
อืม
เรื่องแต่ว่าเดี๋ยวผมหาวันว่างให้ได้แล้วเดี๋ยว
ได้ก็เออ
ไปไป ไปสักกี่วันครับพี่สี่ห้าวันไหม
พี่ ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละประมาณห้าห้าวันเนาะตัวเองเนาะ ห้า
อืม ห้าคืนแล้ว
ห้าเออห้าคืนห้าคืนหกวันอ่ะเจ็ดวัน
เฮ้ยน่าสนใจว่ะพี่
ก็ประมาณนั้นแหละ
เรื่องเงินไม่มีปัญหาครับพี่แต่ว่าวันว่างเนี่ยแหละประเด็นเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซื้อ ตอนที่จะซื้อตั๋วกันอีกทีเดี๋ยวมานั่งดูหาวันว่างให้มัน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 
ได้ครับพี่ โอ้ยอย่างงั้นอย่างนั้นโอเคเลยครับอย่างนั้นไปได้ครับพี่
ให้มันนี่กัน
เฮ้ย มีคนบอกว่าให้พี่เกตไลฟ์สดด้วยนะครับพี่ <laughs> อุ้ย
ได้ ไม่มีปัญหาหรอก
ขออนุญาตจับนะ
ฮะ
เอา
ตำรวจผิดกฎนะครับหมอไม่ถึงห้าคนนะอันนี้
เอา เอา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 
ตำรวจผิดกฎนะครับอันนี้
เอารอรอ
โดนโดนใบนะครับโดนใบนะครับ
เฮ้ยตำรวจโดนกระทืบ
<laughs> โอ้โห
ตายตำรวจตาย
ต่อตาย
ตำรวจโดนว่ะ
ตายไม่มีพี่โจ๊ก
ปีนไม่
ไม่ฝากเจ็บหน่อย
พี่ชุบเกินวะเฮีย
ตำรวจเหงา
บอลชุบให้หน่อยเดี๋ยว
เลขสอง
ผมโดนผมโดนล็อกมือพี่ทำอะไรไม่ได้เลยครับ
สองหกเจ็ด สองหกเจ็ด
ได้แล้วเลย
สองหกเจ็ด
เปิดกระเป๋ายังไม่ได้เลยเนี่ย
ก็ประมาณกุมภาแหละช่วงวันเกิดพี่โตเกียวพอดี
แต่ว่าผมน่าจะได้ไปหาพี่เกตก่อนรอบหนึ่งก็น่าจะปีใหม่นี่แหละครับผม
แต่พรุ่งนี้วันเกิดหนูนะ
นะคะ
จะให้ดาวไปอวยพรวันเกิด
<laughs>
เอง เห็นว่าคนโสดก็อย่างเงี้ยทำอะไรก็ได้ชิล
อืม
จริงนะจริงนะพี่
บอลอยากโสดไหมล่ะ
โอ้อย่าเลยครับพี่
<laughs>
อย่าเลยครับผม
โสดทำไมในเมื่อเรามีรักรักที่จริงใจอยู่ข้างๆแล้วใช่ปะ
<laughs> เย้หล่อหล่อหล่อจัดอะ
มีแก่เกียวอยู่
แก่เก็ต
<laughs>
ไม่หายจริงว่ะเป็นโควิดประวัติตัวเองถ้าอีกสองวันไม่หายเขาไม่ไปนะ
เอ้าด้วย
เว้ย
<coughs>
แม่งรอบที่เราไปเที่ยวพัทยาไปนอนซึม ไอ้มีแม่งกวนตีน
มันนั่งตากแอร์เยอะไง
ไม่มีแก่ ไม่มีแก่เปียกมันถ่ายคลิปตอนพี่นอนไม่สบายแล้วก็ถือเค้กมาเป่าให้อ่ะแบบสภาพแบบโอ้โหปลุกอ่ะแบบ
ใช่เหรอพี่
happy
พี่เก
<laughs>
birthday อ่ะ
ดหลับมันทักพี่มาบอลบอกพี่พี่โตอยากให้พี่เกดหลับนะแล้วจะให้กูทำยังไง ไอ้บ้า
คนไม่สบาย
ชวนพี่เกดมานั่งเปิดเพลงฟังงี้เหรอเขาไม่สบาย
ไอ้เปียกมันรั่ว
เลยบอกมึงก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยปลุก
<coughs> เราจะรันเมืองใหม่ด้วยกันเอ้ย
คือแบบ ไม่ไหวอ่ะ ที่โตเกียวก็แบบโอ้โหย
อะไรอะไรอย่าอย่า
<coughs>
กรีมันเป็นตลอเหรอ พอเขาประกาศจบปุ๊บมันเป็นตลอเลยเหรอ่ะ
พี่ ไม่พี่เขาบอกว่าให้ไปใส่ยศกินเพเช็คเฉยๆเขาเหงาเว้ย
<laughs>
เอาหมดเลยด้วย
อืม
เพื่อนหนูไปคุยหน้าสอนอบอกว่ามาใส่ยศเล่นๆหน่อยบอก
หมอ เออมันไม่มีอะไรทำ โอเคเดี๋ยวบอลไปใช่ไหมไปชัวร์ใช่ไหมพี่จะเดี๋ยวพอถึงวันนั้นพี่จะเดี๋ยวทำแผนวางแผนทำนู่นทำนี่อะไรจะได้ ดูไอ้นี่ถูก
ไปครับพี่ไปครับถ้าถ้าถ้าสมมติเลือกวันได้อะไรเงี้ย
อืมแล้วแล้ว เลือก เรื่องวันเออเราเลือกวันกันดีกว่าว่า
ใช่ครับพี่ ได้ครับ
วันไหนน่าจะมีแค่บอลมั้งเนาะที่ต้องแค่เลือกวันพวกพี่มัน free day กันอยู่แล้ว
ใช่ครับพี่เพราะของของผมมันติด
ไอ้บอสก็ free day อยู่แล้ว
ทำงานด้วย
อืม เขาที่ที่อื่นเขาสร้างเซิร์ฟแต่บอลสร้างโรงเรียนเอง
<laughs> สร้างร้านอาหารสร้างโรงแรมครับพี่ใช่
อืมดีนะ
<laughs> เป็นธุรกิจเยอะครับพี่
นี่ก็เจอเด็กๆแบบเยอะแยะเลย
โอ้โหเกือบสองพันนะครับพี่โตเกียว
เองบอลมันบอกไงปะ
แต่
เอาว่าปัญหาที่เจอก็คือแบบ เออให้อาหารไม่ครบหมู่ทำไมลูกถึงไม่
โอ้โห
เอาหลายอย่างครับพี่หลายอย่าง
ลูก ลูกลูกลู
ใช่เหรอ
<laughs> โอ้มันมีหมดนะพี่โตเกียว
กลูกถึงเรา เออมีทุกทุกทุกอย่างอะแบบลูกกินอาหารไม่ครบห้าหมู่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบ
แล้วไม่ถามว่าที่บ้านน่ะให้ครบห้าหมู่เปล่า
เออใช่พี่ผมก็อยากแบบนั้นเหมือนกัน
เออมึงจะมาให้แดกที่โรงเรียนอย่างเดียวเลยเหรอ
สวยพี่อย่างนี้แหละผมน่าจะเอาพี่โตเกียวพี่เกตไปบริหารช่วยเลยว่ะผมได้ละ
จริงนะว่าที่บ้านนะดูแลดีแค่ไหน
ผมได้ละผมได้ละแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้อะพี่ผู้ปกครองเราก็ต้องแบบน้อมรับไว้อะ
พี่ พี่ยังบอกเลยบอกกับพี่โตเกียวเลยว่าขนาดลูกเราอ่ะจะฉลาดหรือโง่อ่ะมาที่มาที่บ้านอ่ะมันก็อยู่ที่ตัวลูกเราว่าลูกเรามันจะพัฒนาตัวเองไหมหรืออะไรไหมอย่างงี้ปะ
เอิญ
เออมันไม่อยู่ที่
เออ
ใช่พี่
โรงเรียนเขาก็มีหน้าที่แค่สอน
อืมเขาสอนอยู่ที่ว่าลูกเราจะขนาดคุณครูสอนมาพี่กับเพื่อนเพื่อนพี่ทำไมกูโง่คนเดียวอะไรวะอะไรเงี้ยน่าจะไม่อยู่ที่คุณครูว่าอยู่ที่ตัวกูเอง
ใช่ใช่ใช่พี่แต่เขาไม่ได้มองแบบนั้นนะครับพี่บางคนอ่ะผู้ปกครองมัน มันหลายปัจจัยมันหลายคนอ่ะพี่เกตเดี๋ยวคนนู้นคนนี้นู่นนั่นนู่นนี่บ้างเออทำไมรถตู้รับส่งทำไมแอร์ไม่เย็นเลยลูกหนูร้อนหมดแล้วอะไรเงี้ย
อืม โอ้โห โอ้โห
ทำไมแอร์ในห้องทำไมโรงเรียนไม่เปิดบ้างอะไรเงี้ย
โอ้ โอ้โหอันเนี้ยโอ้โหอันนี้อันนี้ความในใจผอเอง
ยิ่ง แล้วผม โอ้หลายอย่างครับพี่หลายอย่างปัจจัยผมมีเป็นพันอ่ะพี่เกตร้อยพ่อพันแม่และตอนนี้ผมกำลังจะสร้างสระว่ายน้ำด้วยเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยนะ
<laughs> จริงนะจริง มีคอร์สเรียนเลยเหรอ
ใช่ครับไอ้ยก็ก็น่าจะทำไปครับพี่เกตพี่โตเกียวทำไปต้องต้องมีอยู่ละ
อืม สระว่ายน้ำสอนดนตรี
ใช่ครับ
มีสอนร้องเพลงป่ะเดี๋ยวพี่ไปเป็นครูให้นะ
เรียน
เอ้ยเอาดีพี่โตเกียว
<laughs> เหรอเลย
เคยฟังพี่โตเกียวร้องเพลงยังพี่บอลพี่โตเกียวร้องเพลงเพราะ
ยังเลยยังเลย
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยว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 ไปหาพี่กงพี่เกตเนี่ยน่าจะได้ฟังอยู่อย่างเงี้ย
นะ
เอางี้เดี๋ยวพี่ส่งลูกไปเรียนโรงเรียนบอลแล้วกันโอเคปะ
แต่แต่ต้องรอก่อนนะถึงจะร้องนะพี่โตเกียว
โอ้ย
ต้องต้องตื่นกี่โมงอะถึงไปโรงเรียนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนนะ
ก็ ครับผมอยู่นครพนมครับถ้าอยู่บ้านไกลหน่อยก็ก็ต้อง
มันมันเดิน มันเดินทางไอ้ท่านนครพนมกับไอ้กรุงเทพใช้กี่ชั่วโมงในการเดินทาง
โอ้โห เหมือนพี่ขับรถไปเชียงใหม่อ่ะพี่เกตเกือบพันกิโลอะครับ
แต่ ตีไปสิบสิบชั่วโมงใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับประมาณสิบสิบเอ็ดชั่วโมงครับพี่เกต
สิบสิบเอ็ดชั่วโมงแต่เราก็ต้องให้ลูกตื่นกี่โมงอะที่ไปโรงเรียนเนี่ยไปเรียนมา
โอ้โห ไม่ได้นอนอ่ะพี่
แล้ว
พี่ส่งไปเรียนไม่ได้นอนอ่ะผมดูทรงละ
แล้วพอ พอพอกลับมาบ้านพอกลับมาบ้านเสร็จปั๊บ อาบน้ำกินข้าวแล้วนั่งนั่งรถไปต่อแล้วก็ไปเรียนโรงเรียนต่อ
<laughs> ไปสิบเอ็ดกลับสิบเอ็ดอ่ะพี่ยี่สิบสองชั่วโมงน่าจะได้อยู่บ้านสองชั่วโมงอ่ะผมดูทรงละ
นอนส่วนมากก็นอนบนรถเอาแล้วกันนะ
<laughs>
น่าจะตื่นประมาณตื่นประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะแล้วก็เดินทางไปถึงนู่นประมาณเจ็ดโมงเช้าอีกวันหนึ่งอ่ะ
ไกลไปพี่เกตไกลไป
อืม
เฮ้ยแต่ว่าอีกทางหนึ่งก็ได้นะครับพี่เกตนั่งชั่วโมงเดียวก็คือนั่งเครื่องพี่เย้นั่งเครื่องบินไปกลับอ่ะ
ฮัลโหลยักษ์ว่าไงยักษ์
อ่าพี่มาจะมาดูมาทำอะไรกันสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
กินไม่สบายเหรอพี่หายไปครับพี่ชาย
ไม่ใช่ครับ กูกูต้องโทษมึงนะแม่งเดี๋ยวก่อนนะ
หายไปครับพี่หายไป ทำไมอ่ะพี่มีอะไร
แม่งตีตี
อ๋อ
SMD เขาแตกจนกูไม่ได้ตีเนี่ย
ผมบอกแล้วมันฟอร์มมันตัวฟอร์มเลยแหละ มันฟอร์มไม่งั้นแหละ
เนี่ย
มีแต่ฟอร์มอะ <laughs> ไม่มีฝีมือ
ไอเจอยักษ์สามวีเข้าไปดิ
ผมว่าผม ผมผมว่าที่เหตุผลที่มันไม่เล่นเพราะว่ามันไม่มีเงินเรื่องบัตรประกันอะน่าจะหมดละ แล้วก็ผมว่าของมันนะมีแต่เงินมันไม่มีเรื่องบัตรประกันอะหมดละ
อ๋อ อ๋
โห
ออันนี้คำนายถูกอยากใช่ป่ะไม่รู้จะหาเงินจากไหน
ถูกต้องเพราะว่าไม่ฟาร์ม
อ๋อเหตุผลที่ไม่เข้าโอเคเข้าใจ
<laughs> โห
ใช่
ได้
ก็ไม่ฟาร์มกันพี่จะมีเงินที่ไหน
เข้าใจได้นะอันนี้เข้าใจได้
โอ้แล้ว แล้วแก๊งกูมี
ผมอยากเอาจริงๆนะจากผมไม่ค่อยฟาร์มผมยังมีตังค์
แล้วแก๊งกูมีอยู่ ไอ้แก๊งกูยังมีอยู่พันพันสามร้อยอ่ะน่าจะเหลือประมาณพันเอ็มแล้วมั้งตีอาวุธไปสามร้อย
ของเลยจัดเลยดีเฮีย
อืมให้ยืมได้นะแบบร้อยละร้อยละร้อย
ร้อย โอ ซี ได้พี่
ไปก่อนเลย
ไม่รู้จะไปเล่นกับใครพี่ตอนนี้เอ้ยพี่เอ้ย ไม่รู้จะไปตีกับใครเนี่ย เห็นโจรเขาก็เล่นเล่นกันอยู่นะก็รันกันอยู่โจรเขาก็ยังอยู่ ผมว่าอนาคตเมืองเมืองกลับมารันจริงอะ
ล้านร้อยปะ
ซีซั่นสอง
<laughs>
หยอกพี่หยอกหยอก อยู่เมืองอยู่เมืองอยู่ พี่แกล่อผมสักสักทีไหมพี่
ไหวเหรอ
โอ้เชียวเชียวพี่ผมปีศาจเลยนะ
มามามา
เอาดี
ใช่ครับใช่ ผมในระดับปีศาจ
มา มาได้ แต่แป๊บนึงนะ
พี่เกตแล้วตอนนี้พี่รันอยู่ที่ไหนบ้างครับที่นี่ที่เดียวเหรอตอนนี้หรือว่าที่อื่นทัวร์ไปด้วย
ตอนนี้เหรอ
ครับพี่
ตอนนี้ก็ยังไม่ทำยังไม่ค่อยอะไรมากมายหรอกยัง เอ้ยทำไมแป๊บนึงนะทำไมสกรีนมันไม่มาวะ
อ๋อ มานะผมเห็นใส่อยู่นะ
skin ใหม่เลยครับพี่เอส
ไม่ ใช่พี่ให้ฝั่ง
ลองลองปรับดูลอง
พี่ควักใหม่ดิ
เออควักใหม่ใช่พี่ลองเก็บแล้วควักใหม่ ผมลองใส่ดิได้เปล่า เอ่อ
สกรีนใหม่ตีตียักษ์ดีกว่า
ได
เนี่ย้ไม่หาไม่
ผม
นี่ไง
ไม่น่ะ
ของผมยังปรับได้อยู่นะครับพี่เกตนะ
ทำไงวะ
เอ่อของพี่เกตมันต้องเข้าไป พู คิว เอส นะพี่ของพี่มันเป็นแบบ
เดี๋ยวเออว่ะกูลืมไป
พูคิวอะพู คิว เอส อะ
โอเคโอเค
มีคนคิดถึงเธอนะเธอรู้สึกได้หรือเปล่า
ไอ้มีติดสาวนะพี่เกตเดี๋ยวนี้ช่วงนี้มีติดสาวจัดเลย
สาวไหน
สาวกิโกะอะ ติดสาวกิโกะจัด
ครับผมครับผมมันเป็นเรื่องธรรมดา
<laughs>
ดีใจด้วยนะมี่เป็นเป็นผัวสำรองอ่ะ
คน คนเขาจะรักกัน
โอ้โห โอ้โห ใครหัวเราะดังอ่ะมีป่ะเดี๋ยวเนี้ย
มาขอก่อนมามามาขอก่อน
<laughs> มีใครหัวเราะดังป้าแถวเนี้ย เนี่ยแต่ผมไม่ได้หัวเราะดังนะผมหัวเราะปกติ อ๋อเฮียงานนัวว่ะงานนัวเฮีย skin ใหม่มันมีเอฟเฟกต์ปะวะ แตกพี่เกตแตกว่ะ
มีงานทุนเหรอ ทุนจริงไหม ไหนไหนพี่ไปเล่นเขาไปดูดิ
ขาดมีอะไรวะ
ประประชาชนตีกันเหรอ
ไม่รู้
<laughs>
พี่เกตมีหึมพี่เอา
สามสามบินนะยักษ์มา
ได้
อุ้ย
หนึ่งศูนย์
เชี่ย เชี่ยเดี๋ยวนี้พี่เกตโหดจัด
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ไม่ได้บอม
อืมก็สามบินไงเนาะ
ได้พี่
ครับ
หมอหมอหมอ
แป๊บนึงนะขอตบไอ้ยักษ์สามบินกับเราแป๊บนึง
โอเค
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ เฮ้ย อย่าลืมขึ้นรถแล้วเฮียจัดไปครับดีไลท์ คนดูแน่เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับฮานามิ
ไม่ภาพมึงมึงอยู่โคตรไกลอ่ะตีกูได้ไง
งงไง งงไงงงไง
<coughs>
ภาพ
เอ้ยคนดูผมถามหน่อยเดสองร้อยคนอ่ะ ถ้าสมมุติอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าสมมติ แบบว่าเดมอนเฮดเจนพี่เกตน่ะ ไปแบบว่าไปไปทำที่ใหม่ หรือว่าอะไรเงี้ยคนดูยังจะติดตามอยู่ปะ ถ้าสมมติมีแผนแบบว่าไปที่อื่นอะไรเงี้ยคนดูจะรอดูไหม ดูเหรอ